สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีแล้วนะ วันนี้บีอยู่ที่บ้านพักร้อนนะคะ ก็มา เหมือนเดิมค่ะทั่วไปก็คือวันหยุดเนาะก็ไม่มีอะไรทำก็มาที่บ้านพักร้อนนะคะ ก็ ที่บ้านบ้างที่บ้านพักร้อนบ้างมาเดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นคลิปตามคำขอเลยก็คือ เดี๋ยวบี บีเพิ่งกินกล้วยมาเอ่อเดี๋ยวบีจะมาอัปเดตนะคะว่าที่สวนเราเนี่ยต้นมงต้นไม้ต้นแอปเปิลต้น เชอร์รี่ต้นพลัมลูกพลัมอะไรอย่างเงี้ยมันออกดอกหรือว่าอะไรยังไงไปถึงไหนแล้วทุกคนคือมันช้ามากเลยนะปีนี้เดี๋ยวบีจะให้ดูค่ะ ตอนนี้คือลมแรงมากเลยทุกคน เนี่ยจ้ะเดี๋ยวให้ดูเป็นต้นแรกเลยต้นนี้ก็คือต้นพลัมนะคะเอ้ยลูกพรุนลูกพรุนขอใครค่ะโอ้ยมึนไปหมดอันนี้คือต้นลูกพรุนนะคะคือ แค่นี้เองค่ะทุกคน นี่นะคะ ยังไม่ผลิใบเลยค่ะ แต่ว่าคือแบบว่า ตูมๆนี่คือแบบเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องรอต่อไป นี่นะคะ มันก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อ่ะโอเค เนี่ยค่ะ คือทั้งต้นก็จะเนี่ยค่ะมันก็ไม่สูงมากอะเนาะคือบีแบบ สามารถที่จะแบบว่าเก็บอันนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวบีนี่เนี่ยค่ะต้นเขาก็จะประมาณแค่นี้เอง เห็นไหมต้นมันจะต่ำๆหน่อยคือเวลาเรามันออกลูกเนี้ยมันก็จะแบบว่า ห้อยตามอะไรเงี้ยมันก็คือแบบเก็บกินง่ายมากมากๆเลยเนาะป่ะเดี๋ยววิจะพาไปดูต้น มะยมฝรั่งนะคะ อันนั้นอ๋อเดี๋ยวอันนี้ก็คือต้นลูกพรุนใช่ไหมในภาษาฟินก็คือลูโมลูโมนะคะ ลูกพรุนลูหมูปูก็คือปูก็คือแบบว่าพวกต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ การบีไอเนน การบีไอเนนนะคะก็คือมะยมฝรั่งที่คนไทยเราเรียกกัน ต้นนี้นะคะในภาษาฟินก็จะชื่อว่าปูนาเฮรุกะ ปูนาเฮรุกะนะคะก็คือ red currant นั่นเองเนาะ ปีนี้คือแบบว่า ดูค่ะ มันมันดูดีเอ้ยทุกคนโอ้โหดู ไม่ได้สังเกตเลยอะเบียร์ดูค่ะมันเริ่มจะมีรวงขึ้นมาแล้วอะเห็นไหม อันเนี้ยค่ะ เนี่ยทุกคนดู เฮ้ย <laughs> ได้ดูพร้อมกันทุกคนเลยเนี่ยค่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นอีกทุกคนเออ เฮ้ยดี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 เลยค่ะ เออมันเป็นพุ่มไม้เล็กๆอะเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะมาเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ต้นแบบเดียวกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น สี เดี๋ยวนะสีอะไรอันเนี้ยสีสีแดงไหมทุกคนสีม่วงไหม เออแต่ว่าอ๋อต้นนี้เดี๋ยวนะทุกคนอาบี บีจำผิดอะ เดี๋ยวนะการาเบียเนี่ยก็คืออันนี้เออใช่อันนี้ก็คือต้นมะยมฝรั่งนะคะการาเบียเนี่ยมันจะมีปีก ปีกนะคะก็คือเนี่ยเป็นหนามแหลมเนี่ยทุกคน เนี่ยนะคะ เห็นไหมการาเบียเนี่ยก็จะเป็นหนามอืมปีกนะคะเออใช่แล้วก็อันนี้ก็คือต้นอ่า อ้าว อืมต้นอะไรอะทุกคน อะไรเบอร์รี่สักอย่างอ่ะโอ้ยที่มันเปรี้ยวๆอ่ะ เอาบีลืมแล้ว เดี๋ยวถ้าบีหาเจอบีจะขึ้นชื่อให้แล้วกันนะตอนนี้คือแบบว่าจำชื่อต้นอันนี้ไม่ได้ทุกคน พยายามคิดอยู่เนี่ยอ่ะทุกคนเนี่ยแหละเดี๋ยวบีขึ้นชื่อให้แล้วกันนะคะ ลืมมากๆเลยเนาะเออเก็บอยู่ทุกปีลืมจ้ะป่ะเดี๋ยวไปดูอันต่อไป อ่ะค่ะต้นถัดไปก็จะเป็นต้นนี้เลยอันนี้ก็คือต้นลูก อ่า กิรซิกะ ก็คือต้นลูกเชอร์รี่นะคะ นี่เนาะเชอร์รี่อันนี้จะเป็นเชอร์รี่คือแบบว่า แบบที่เขาขายในช็อปอะทุกคนลูกใหญ่ๆอะนี่นะคะแล้วก็ดูค่ะ นี่ ความยอดก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยแบบว่าอะไรมากมายเนาะ ยังไม่เอะอะทุกคนเออยังไม่เอะอะนะคะนี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กเนาะที่แบบว่านกมันมาชอบกินนะทุกคนเออพี่ติ๊กเอาไอ้นั่นออกเอาเอารั้วเนี่ยค่ะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยทุกคน เอารั้วเหล็กออกนะแล้วก็บีก็ยังอ่า ทิ้งไอ้นี่ไว้อยู่บีบอกพี่ติ๊กว่าพี่ติ๊กว่าอยากจะเอาออกแล้วเนี่ยบีบอกว่าเอ้ยถ้าลองดึงดึงดูอาทิตย์ที่แล้วนะลองดึงดึงดูถ้าสมมติว่ามันติดมากับมือเออก็ค่อยเอาออกแต่ถ้ามันไม่ติดถ้ามันแบบว่าเออยังแบบโอเคอยู่เงี้ยก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่สวยแต่คือมันกันนกได้ไงทุกคนแต่ว่าบีคิดว่าเดี๋ยวปีนี้บีก็คงเปลี่ยนอีกเพราะว่าเนี่ยมันเรืองแสงไงเออพอนกเห็นนกก็ไม่กล้าที่จะแบบว่า มาจะแบบว่าแบบเออฉกกิน ขโมยกินของเราเพราะว่ามันต้นมีอยู่แค่นี้เอง เนาะอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งซ้ายมือนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้น มุสติกะ มุสติกะนะคะนี่ต้นบลูเบอร์รี่ของเรานั่นเองบลูเบอร์รี่ต้นใหญ่นะคะนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่พุ่ม ทั้งหมดเลยนะคะก็จะมีกี่ต้นนะหนึ่งสองสาม สามสี่ห้าไอสองต้นเนี้ยจะ อ่าละชนิดเดียวกันนะคะเป็นพันธุ์เดียวกันเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพุ่มแบบลูกเล็กอืมก็มันก็จะไม่ค่อยแบบอะไร ก็ยังไม่เอะอะเหมือนกันนะคะประมาณนี้แหละ <laughs> นี่นะก็จะประมาณนี้ ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นนู้น ต้นนี้ก็จะเป็น สุกลา กิรสิกานะคะก็คือต้นเชอร์รี่ ช็อกโกแลตนั่นเองเออมันก็จะเป็นอ่ากลิ่นไหมหรือว่ารสชาติเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันทุกคนเออบีก็ไม่เคยชิมเหมือนกัน <laughs> ไม่เคยชิมเหมือนกันนะคะนี่คือมีความแบบว่าโอเคมากๆเลยดูค่ะ อืม โน ขอให้น้องโตเร็วๆอยากจะชิมปีที่แล้วบีชิมไปลูกเดียว แต่คือมันยังไม่สุกมากไง เราก็ชิงชิมไปก่อนนกเนาะเราเบี้ยวกลัวนกมันมาแย่งไง เออ นะคะอันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นแอปเปิลกันค่ะ ฝั่งนี้เนาะที่มันติดกับไอ้ต้นอันเนี้ยทุกคนอืมอันนี้ก็จะเป็นลิลลี่นะคะเนี่ยเห็นไหมบีก็เก็บ ออกให้แบบเออตัดทิ้งอะไรเงี้ยที่แบบว่าของปีที่แล้วเนาะแล้วก็มันก็จะมีหัวมันเนาะ นี่นะคะมันก็ขึ้นมาใหม่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปาร์ซา ปาร์ซาก็คือ หน่อไม้ฝรั่งจ้ะนี่ นะ ดูดีเชียวหน่อไม้ฝรั่งเราอืม มันก็ขึ้นประมาณนี้แหละทุกคนแบบสี่ห้าหกหน่ออะไรเงี้ยเพราะว่าบีจะ เอาไว้เป็นไม้ประดับแต่จริงๆก็กินได้แหละแต่แต่ก็เนาะคือมันมันสวยไงทุกคนแล้วมันมีน้อยบีก็เลยเออเป็นไม้ประดับดีกว่า เนาะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสวนที่บีทำ กับพี่ติ๊กนะแต่ส่วนมากบีก็ทำเองหมดแหละเอาหินมาวางเอานู่นนี่นั่นมาวางแล้วก็อันนี้บีก็ปลูกเอง เนาะ มันก็เป็นพุ่มไม้เล็กๆแต่อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะมันก็จะเป็นพุ่มแบบนี้แหละอืม อันนี้คือปลูกแบบบางปีก็ ออกดอกบางปีก็ไม่ออกดอกทุกคนนี่นะคะ มันเป็นในตระกูลที่แบบว่ามักซารัวโหอะไรเงี้ย ทั้งหลายแหล่บีเอามาปลูก นู่นแล้วมันก็ขยายออกไปนู่น สวยค่ะชอบดี สวยสวย ไปดูต้นแอปเปิลดีกว่าลมเริ่มแรงละ อาจจะอันนี้เป็นฝั่งทะเลสาบเนาะ ฝั่งชายหาดนะคะดูต้นแอปเปิลต้นขวามือต้นนี้ทุกคน <laughs> มันแบบ จะไปแหล่ก็ไม่ไปแหล่นะโอ้ยคือแบบ สองปีมานี่คือโอ้ยเนาะแล้วก็สงสารน้องมากเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไม แต่น้องก็ยังบอกว่า ยังอยากจะโตอยากจะเกิดอะทุกคนดู นี่คืออะไร นี่กระต่ายค่ะ กระต่ายอะมันมากัดอะทุกคนดูเอา หมดกระต่ายมันมากัดนะคะ ต้นแอปเปิลเขาจะเรียกว่า omena omena ก็คือแอปเปิลนะคะ omenapuu ก็คือต้นแอปเปิลเนาะอืมอันนี้ก็คือมันจะมากัด เนี่ยค่ะ กระต่ายมันมากัดตอนที่หิมะมันแบบว่าหิมะประมาณครึ่งต้นอะทุกคนมันก็มันก็เดินง่ายใช่ไหมมันก็เนี่ยค่ะกัดเลยจ้ามันกินพวกว่าต้นแอปเปิลนู่นนี่นั่นเนี่ย โดนกระต่ายกัดทั้งนั้นแทะเนี่ยค่ะนะ นี่โดนแทะอืมแล้วก็ ย้ายมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็โดนแทะค่ะ เนี่ยโดนแทะเนี่ย โดนแทะหมดเลย <laughs> ดูฝั่งนี้ก็โดนเนี่ยอืม นะหนุนข้างล่างมันไปหมดเลยจ้ะ ไปหมดเลยอืม ต้นนี้ก็น้องมีความแบบโอ้ยน่าสงสารมากเลย ดูจากต้นแล้วคือมันเหมือนเก่ามากเลยเนาะแต่มันก็ต้นเก่าจริงๆแหละปีที่แล้วกี่ลูกถ้าใครจำได้ค่ะ <laughs> ช่วยบอกไปหน่อยพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูนี่ต้นข้างๆต้นนี้คือค่อนข้างที่จะเกือบสมบูรณ์ <laughs> ทำไมถึงเกือบสมบูรณ์ว่าดูรุ่งก็รุ่งก็คือต้นเขานะคะลำต้นเขาเนี่ยดู โอ้ยมีความแบบแห้งมากเลยแบบมันเล็กอะทุกคนแล้วมันก็ยังบอกว่า คือมันยังมีแรงพยุงอ่าแอปเปิลน่ะเนาะที่ที่บอกว่าแอปเปิลน่ะมันแบบเต็มต้นแบบปีที่แล้วเนาะคือมันมีความพยุงได้มันเก่งมากเลยเนาะ แต่แน่นอนค่ะเราต้องมีไม้มาค้ำไว้เนาะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ไหวจ้ะอืมอันนี้ก็โดนจ้ะอันนี้ก็โดน กระต่ายแทะจ้ะนี่ตรงนี้กระต่ายแทะ อืมเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันก็จะออกทุกช่อเลยเดี๋ยวปีนี้เรามาดูกันนะว่าความสวยงามตอนที่ ดอกไม้เออมันออกแล้วจะเป็นยังไงนะทุกคนดอกไม้สวยมากเลยดอกแอปเปิลชอบ ชอบสุดๆเลย อืมนะคะต้นนี้ก็จะถือว่าโอเคกว่าต้นเมื่อกี้แต่คือช่วงต้นก็คือแบบสั้นมากเลยทุกคน <laughs> ต้นแอปเปิลวีดู เนี่ยค่ะประมาณนี้ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นสุดท้ายกันต้นสุดท้ายนี่จะเป็นต้นแปรุนะ แปรุนะก็คือต้น ลูกแพรนะคะทุกคนจำได้ไหมว่าพี่ติ๊กก็เกือบ เกือบที่จะโค่นอันเนี้ยทิ้งเพราะว่ากระต่ายมันมากัดกินไปค่ะดูตรงนั้นอะเห็นไหมตรงกลางอะเราก็นึกว่ามันจะตายบีก็บอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเธอเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อว่าปีหน้ามันขึ้นมันก็ขึ้นจริงๆทุกคนเออเนี่ยค่ะ นะ เนี่ยค่ะ มันเป็นไอ เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหม ดูข้างในหน่อยไหมอืม โอ้ยคือแบบสงสารน้องเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็เนาะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะอืมอ่าดูดูกันไปถ้าสมมติว่ามันอ่าปีหน้ามันโอเคมันก็จะเนาะ เพราะรากเขาก็จะแข็งแรงไปเรื่อยๆดูค่ะตรงข้างล่างเห็นไหม มันก็มีแบบว่าใบแตกออกมาอะไรเงี้ยทุกคนอืม ก็จะประมาณอืมแต่ว่าอันเนี้ยนะคะต้นเนี้ยเนาะต้องอ่าใส่กรงไว้เวรโกนะคะเวรโก ก็เพราะว่าเดี๋ยวกระต่ายมันจะมากินทุกคนสงสารถ้ากระต่ายมากินอีกรอบนึงก็คงต้องโค่นทิ้งอะก็เลยนู่นนะคะกรงกระโดดเข้าไปเลยจ้ะ <laughs> ประมาณประมาณเท่าบีเนี่ยแหละ ประมาณนี้เลย สูงมากถ้ากระโดดเข้านี่ก็คือออกไม่ได้จ้ะ จับย่างเลยจ้ะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรนะคะบีมาอัปเดตสวนตามที่หลายๆคนถามมานะคะว่าเออเป็นยังไงบ้าง เออมีอะไรออกบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เด็ก เด็กเดินทำงานไปเรื่อยทุกคน เดินทำงานไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะเข้าซาวน่านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็ คือมันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วอย่างที่บีเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านู้นนะเพราะว่าเราทำตั้งแต่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบตั้งแต่ไก่โฮเลยแหละเออ ก็เลย ก็มาเหมือนกับเออผ่อนคลายวันนี้บีก็ไปตัด ไปตัดต้นที่มันอยู่ข้างตรงนั้นนะคะ ตรงชายหาดเห็นไหมที่มันเป็นคล้ายๆแบบกิ่งๆอ่ะตรงนู้นนู่นอันเนี้ยค่ะอันเนี้ยเนี้ยอืมก็ไปตัดคือแบบว่าไม่ให้มันสูงขึ้นไป ให้มันเป็นพุ่มๆแบบไอ้ต้นนั้นนะทุกคนเออให้มันเป็นพุ่มๆเพราะว่าถ้ามันสูงชะลุขึ้นไปมันจะดูไม่สวยบีก็จะตัดตัดเล็มตอนนี้ก็เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว อืมโอเคทุกคนนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าชอบบีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมติดกระดิ่งนะคะ ให้มันสั่นกลิ้งๆเนาะเพราะว่าบีอัพ คลิปข้างหน้านะคะ ก็จะได้รีบเข้ามาดูกันเนาะบีขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดีมาก